สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม อยู่กับผมนะครับ GG ที่ซ่องวิเคราะห์ตัวเลขครับผม คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์ หุ้นดาวโจนส์วันที่ 3 เดือน 9 ปี 68 นะครับผม นะก็จะมีทั้งหมด 2 ดาวโจนส์เนาะ ดาวโจนส์ปกติแล้วก็ดาวโจนส์ VIP นะ สำหรับดาวโจนส์นี่ก็ ขอวาง 3 ตัวเด่น นะครับนะเหมือนฮานอยนะ สูตรตัวเด่นแล้วก็สูตรตัวเจาะเนาะ เหมือนฮานอยเลยนะ แนวทางหุ้นดาวโจนส์ วันที่ 3 เดือน 9 ปี 68 นะครับผมมาเริ่มจากดาวโจนส์แรกกันเลยเนาะเป็นดาวโจนส์ V นะดาวโจนส์ VIP นะ ดาวโจนส์ VIP 3 ตัวเด่นนะสูตรตัวเด่นก็จะได้ นะสูตรตัวเด่นนะครับ แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง สูตรตัวเด่นนะครับ9นะ 0แล้วก็1สูตรตัวเจาะเนาะ สูตรตัวเจาะนะ ดาววีตัวเจาะนะก็จะมี นะสูตรตัวเจาะนะได้3 4 5 6 7นะ3 4 5 6 7เนี่ย เอา1มา1นะเน้นที่1แล้วกันนะ1กับ0นะ พี่ๆเอา1กับ0นี่มาจับคู่กับ3 4 5 6 7ได้เลยนะ ก็เน้นที่3 3 4 5แล้วกันนะ พี่ๆเอา1กับ0มาจับ3 4 5 6 7นะ เน้นที่3 4 5เนาะ หรือว่าคิดว่าเป็น9ก็เอา9ไปแล้วกันนะ ก็เป็นสูตรเนาะได้901นะก็ลอง พิจารณาดูเนาะ ดาวโจนส์ VIP 3 เดือน 9 68 แต่ผมคิดว่ามั่นใจมากเลยนะ901เนี่ยมันต้องมาแน่นอน ต่อไปนะครับก็จะเป็นดาวโจนส์ปกตินะครับ ดาวโจนส์ปกติ ดาวโจนส์ ดาวโจนส์นี่ออกเวลาตี 3นะ เด่นนะครับ เด่นก็จะเป็น 4 5 แล้วก็ 3 นะ 3 4 5 นี่แหละ 3 4 5 นะครับ ตัวเจาะ สูตรตัวเจาะนะ สูตรตัวเจาะได้ 901 9 0 1 6 แล้วก็ 7 นะ 90167 นะครับ พี่ๆเอา 4 กับ 5 แล้วกันนะ เอา 4 กับ 5 นะ ถ้าคิดว่า 3 ก็เอา 3 ไปนะ แต่ว่าผมคิดว่าน่าจะเป็น 4 กับ 5 นะ เอา 4 กับ 5 มาจับคู่กับ 90167 ได้เลยเนาะ เน้นที่ 901 แล้วกันนะ 901 เนาะ อ่ะนี่แหละดาวโจนส์นะครับ2ดาวโจนส์วันนี้ก็ขอให้มา ขอให้เข้าแล้วกัน ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ